สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาผัดบวบใส่ไข่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไก่ย่างห้าดาวค่ะ วันนี้คุณแม่มีไก่ย่างห้าดาวมานะคะ คุณแม่ก็เลยผัดบวบอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ผัดบวบใส่ไข่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทุบกระเทียมกันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ ผัดบวบใส่ไข่แล้วก็มีไก่ย่างห้าดาวค่ะ นี่เลยบวบคุณแม่จะปอกไม่ให้หมดเปลือกมากนะคะ เอาเฉพาะเหลี่ยมออกแบบนี้ยังเขียวอยู่ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไข่สองลูกค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ไก่ย่างห้าดาวค่ะเพื่อนๆย่างห้าดาว ไก่ย่างห้าดาว นี่เลยค่ะไก่ย่างห้าดาวของเราค่ะ น่ากินมากๆค่ะ <laughs> ให้ลูกเก้ค่ะ ไก่ย่างห้าดาวให้ลูกค่ะ คุณแม่ค่ะผัดบวบ แล้วก็ตำน้ำพริกค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย
น้ำพริกละลายแม่
<laughs> ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ เปลือกไข่ เปลือกไข่คุณแม่จะเก็บ คุณแม่เก็บเปลือกไข่ไว้ใส่ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆเอาไว้ตำให้ละเอียดค่ะ เปลือกไข่ โอ้ น่ากินจังเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ผัก มะเขือนะคะเอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะ หมูทอด อันนี้คือตำน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สีน่ากินมาก วันนี้มีผัดบวบแล้วก็ไก่ห้าดาวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดบวบใส่ไข่เสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไปจ้า นึกขึ้นได้ ไก่ย่างห้าดาวค่ะ ผัดบวบใส่ไข่น่ากินมาก แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดทอดค่ะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยไก่ย่างพริกไทยดำค่ะ หมูทอดจิ้มน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ แตง อุ้ยแตงหมด แตงเราหมดได้ยังไงเนี่ย ได้มะเขือมานะคะ กับมะเขือพวงค่ะ คุณแม่ปลูกเองค่ะ มาจ้ามาจ้า มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นี่เลย เอาเอาไปไกลๆจะได้เห็นพวกเรา ไก่ย่างห้าดาวค่ะเพื่อนๆ มาจ้า คุณแม่กินไก่ย่างห้าดาวค่ะวันนี้ ลูกชายไปทำงานแล้วจ้ะ วันนี้กินผัดบวบด้วยค่ะ ผัดบวบใส่ไข่คุณแม่ชอบ เดี๋ยว อืม อร่อย มันสดแล้วก็จะหวาน อืม อร่อยจังเลยดูตักข้าวเต็มที่วันนี้อยากกิน เมื่อวานกินข้าวน้อยมันไม่อร่อย มันมันอิ่มด้วยเมื่อวานก็ตักแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณแม่กินข้าวอิ่มจะไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ อืม ใช้มือเลยไก่แล้วอ่ะ อืม แกจิ้มเปล่านี่น้ำจิ้มตัวนี้อร่อยนะกับ
จิ้มอะไรไม่รู้
มันเป็นห่อแบบมาจาก
กินเปล่าก็อร่อยแล้ว
มาจากไอ้นี่แหละเขาเรียกอะไรที่เราไปนั่งกินน่ะ
อะไร
พวกน้ำจิ้มเหลืองๆเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงน้ำจิ้มแบบเนี้ย
อืม น้ำจิ้มมันเรื่องอะไรวะ
เรียกไม่ถูกเนาะที่ที่ไปกินไก่ เค เอฟ ซี อ่ะเนี่ย
เอาไก่ เค เอฟ ซี ก็คือไก่ เค เอฟ ซี เปล่า
น้ำจิ้มมันคล้ายกันนะ อืมว่าไง
ซอสพริกกันเหรอ
อืมใช่แล้วเรียกไม่ถูก
ใช่ไหมซอสพริกกันนะ
อืมหวาน อืมที่น้องแบ๊กออกมาเนี่ย เว้ย
บัน
อร่อยจังเลยน้ำซอสพริก
บันโน บันโนบันโน
อืม บ้านไอ้หนูไปไหนกันหมดว่ามันเงียบแล้ววะ
ไปเที่ยวกันนะดิ
มันไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
น่าจะใช่
ได้เห็นคลิปเขาบ้าง
เห็นหนูไม่ได้เป็นเพื่อนเขาหนูเป็นเพื่อนกับเขาเฟซเก่าแต่เฟซเก่าหนูอะแดกเอาไปเล่นแล้ว
อ๋อ แม่ลืมดูไปว่ารถอยู่เปล่าแต่ทำไมเมื่อวานกลับไปตอนเย็นกันไปค้างคืนที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
หนูก็เลยไม่ได้เป็นเพื่อนนะเขา ไม่รู้อะก็คงแถวๆนี้แหละไม่ไกลหรอก เพราะว่า มันข้ามจังหวัดไม่ได้มันต้องกักตัว
อืม
อยู่แถวๆนั้นดีนี่แหละ หนูคงไม่ไปหรอกกักตัวสิบสี่วัน
เขาไปแต่ตอนเย็นแม่คิดว่าเขาไปซื้ออะไรกินแล้วกลับแต่ว่าป้าจันไม่ซักผ้า
อืม
เงียบแต่ไม่มีคน
ไปทะลงทะเลแบบ
ไม่รู้อ่ะโคจะเหมือนแล้วยังว่าตื่นแล้วยังว่าแอบดูข้างรั้วก่อน
อืมเขาระวังกันจะตาย
นึกออกบ้างไปเลยเนาะ
อืมคนออกบ้านน่ะแต่ระวังแต่คนออกบ้านไม่ระวังคนไม่ระวังเลยติดติดได้ อะไรก็แล้วแต่มันต้องระวังทั้งหมดแหละ
อืมซอสอร่อย
หนูดูเลยสภาพแล้วหนุ่งนี่แบบมันสุดยอดแล้วความสะอาดความกลัวมันนี่มันเยอะอยู่
อืม อร่อย อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆคุณแม่ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะขออนุญาตทานนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์จะไลฟ์สดค่ะเพื่อนๆฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะมาทานด้วยกันจ้าสวัสดีนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลย